สวัสดีนักเรียนนักศึกษาที่เรียนในรายวิชาโครงงาน หรือวิชาโปรเจกต์ทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ครูก็จะมาอธิบายถึงการจัดทำเอกสารบทคัดย่อ โดยตัวบทคัดย่อนะครับ จะเป็นเอกสารที่อยู่ส่วนหน้าของรูปเล่ม ก็จะอยู่ถัดจากใบปกใน ก็จะกลายมาเป็นเอกสารบทคัดย่อนะครับ โดยบทคัดย่อจะเริ่มมีตัวเลขกำกับหน้านะครับ แต่ว่ามันจะเป็นการใส่พวกตัวอักษรภาษาไทยนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่กอไก่ ลักษณะสำคัญของบทคัดย่อก็คือมันจะเป็นบทความสั้นๆนะครับ มีไม่เกินหนึ่งหน้ากระดาษนะครับ หรือถ้ามันมีความจำเป็นจริงๆเนี่ยก็อาจจะเกือบสองหน้ากระดาษก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะไม่เกินหนึ่งหน้ากระดาษนะครับ ก็เลยกลายมาเป็นตัวที่เรียกว่าบทคัดย่อ เวลาใครๆเข้ามาดูงานของเราเนี่ยเขาจะอ่านแล้วเข้าใจเลยว่า ที่มาโดยสังเขปของงานเราเป็นยังไง เรามีวิธีการดำเนินงานยังไง ผลลัพธ์ที่เราไปดำเนินการ ทำงานเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ทั้งตัวชิ้นงานแล้วก็ตัวประเมินความพึงพอใจพวกนี้ แล้วก็บทสรุปมันเอาไปใช้ประโยชน์ได้ยังไงบ้างนะ แล้วก็มีในส่วนของ รายละเอียดอื่นๆที่อยากเติมเข้าไป แต่ไม่ควรจะยาวมากจนเกินไปนะครับ ฉะนั้นคำว่าบทคัดย่อก็ไม่ต้องยาวมาก ใครที่ทำมา เกิน สาม สี่ ห้า หน้ากระดาษอันนั้นไม่ใช่แล้วนะครับเราต้องไปย่อใหม่นะ ก็มีหลากหลายทฤษฎีนะครับ หลากหลายวิธีการด้วยกัน แต่ว่าที่เรียนกับครูนี้นะครับ ครูก็จะมีตัว guideline ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เราก็ดูแล้วก็เติมข้อมูลเอาแล้วกัน เพราะส่วนหนึ่งก็คืออยากจะฝึกพื้นฐานของการเขียนบทคัดย่อ เวลาที่เราไปต่อยอดกับงานอื่นๆ เราจะได้มี concept โดยเริ่มจาก ที่เรียนกับครูนี่แหละครับ สำหรับนักเรียนแผนกอื่น วิทยาลัยอื่นนะครับ ถ้ามีวิธีการเขียนบทคัดย่อที่แตกต่างไปจากนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็มาเรียนรู้มาแชร์ไปด้วยกันนะ อ่ะมาดูในส่วนแรกของบทคัดย่อครับ ก็จะเป็นส่วนที่ต้องเติมข้อมูลนะครับ จะมีรายการหัวข้อที่อยู่ฝั่งซ้ายสุด แล้วก็จะมี ฝั่งขวาจะต้องเติมข้อมูลลงไป ถ้าเห็นตัวอักษรสีแดงแบบนี้ หมายความว่าต้องลบแล้วเติมข้อมูลของตัวเอง แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นตัวหนังสือสีดำเหมือนเดิม หลายคนที่ดูคลิปของครูมาเรื่อยๆก็น่าจะเข้าใจดีแล้วนะครับ อ่ะก็มาดูส่วนแรกครับ ชื่อเรื่อง ชื่อเรื่องนะก็ใส่ชื่อเรื่องภาษาไทยไปก่อน ชื่อเรื่องก็คือชื่อโครงงานนั่นแหละครับ ก็ใส่ไปเลย นะครับ การผลิตจุดๆๆอะไรก็ว่าไป การพัฒนาการสร้างการอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็บรรทัดที่สองจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษ อันนี้ก็อยากจะให้พวกเราบูรณาการกับ ครูหมวดภาษาอังกฤษนิดหนึ่งนะครับว่า เอชื่อภาษาไทยโครงงานหนูเป็นแบบนี้ แล้วจะตั้งชื่อภาษาอังกฤษว่ายังไงดีนะครับ ก็ลองไปขอความอนุเคราะห์จากท่าน หรือถ้าคุณครูที่ปรึกษาโครงงานเรา คุณครูในแผนกของเราเนี่ยมีความรู้เรื่องภาษาอังกฤษ ก็ให้ท่านช่วยให้คำแนะนำในการ แปลเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ แต่ห้ามเลยก็คือห้ามก๊อปชื่อภาษาไทยเนี่ยไปแปลใน Google Translate นะครับ เพราะคำศัพท์ที่ได้เนี่ย มันไม่ใช่คำศัพท์ที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ นั้นเราค่อยๆแปลทีละคำจัดเรียงทีละคำก็ได้นะครับภาษาอังกฤษฝากไว้ด้วยนะแก้เสร็จปรับตัวหนังสือ ให้เป็นสีดำนะครับ ชื่อผู้จัดทำโครงงานนะครับ มีคนเดียวก็ใส่คนเดียวนะครับมีสองคนก็ใส่สองคนมีสามคนก็ใส่สามคน มีคนเดียวก็ตัดคนที่สองคนที่สามตัวนี้ออกนะครับบรรทัดมันก็จะเลื่อนขึ้นไป เปลี่ยนเป็นสีดำหลักสูตรนะครับสำหรับนักศึกษาที่เรียนกับครูเนี่ยจะเป็นหลักสูตรปวสนะครับก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นก็ไว้ตามนี้นั้นถ้าเป็นหลักสูตรปวสประเภทวิชาก็จะเป็นบริหารธุรกิจ ถ้าเป็นสายคอมพิวเตอร์ธุรกิจก็ถ้าปวสจะเป็นสาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลนะครับจะอยู่ในประเภทวิชาบริหารธุรกิจแต่ถ้าเป็นปวชเนี่ยจะเป็นบริหารอาจจะเป็นพาณิชยกรรมนะครับสาขาวิชาเป็นคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ปวสนะครับสาขางานก็จะเป็นธุรกิจดิจิทัลอันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ ครูที่ปรึกษาถ้ามีหนึ่งท่านก็ใส่ชื่อท่านที่หนึ่งลงไปถ้ามีสองท่านก็ใส่ลงไปแต่ถ้าไม่มีก็ตัดออกนะครับคนที่สองเนี่ยตัดออกเลยให้เหลือแค่หนึ่งคน ปีการศึกษาก็เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะว่าพวกเราที่เรียนกับครูเนี่ยทำโปรเจกต์สองเทอมเป็นโปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์สองซึ่งอยู่ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งหมด ท่านก็ใส่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่ะมาถึง ในส่วนสำคัญนะครับก็จะเป็นส่วนของการเติมเนื้อหาลงไปนะครับเนี่ยครูจะมี guideline ให้หมดแล้วนะครับ ตัวหนังสือสีแดงก็คือจุดที่เป็น ที่เราต้องเติมหรือเป็นจุดที่ครูให้คำแนะนำไว้ถ้าเราทำเสร็จแล้วก็ลบออกนะครับเปลี่ยนตัวหนังสือให้เป็นสีดำทั้งหมดนะอ่ะเรามาดูครับ การจัดทำโครงงานเรื่องชื่อเรื่องชื่อโครงงานเราเป็นอะไรก็ใส่ลงไปนะครับ ตรงนี้ถ้ามันมีซ้ำกันคำว่าเรื่องเรื่องเดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนมาปรับปรุงกันอีกทีหนึ่งขอให้ทำมาก่อนนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อนะครับไปเอาวัตถุประสงค์ ที่อยู่ใน บทที่หนึ่งนะครับ จำนวนสองข้อมาใส่นะครับพอดีครูตั้งสามข้อแต่ว่ากลัวพวกเราทำตามวัตถุประสงค์ไม่เสร็จก็เลยลดเหลือ สองข้อก็คือเพื่อพัฒนาเพื่อสร้างนะครับแล้วก็เพื่อประเมินความพึงพอใจไม่ต้องใส่ข้อนะครับให้เขียนเป็นความเรียงมีวัตถุประสงค์เพื่อ นะครับเพื่อสร้างเพื่ออะไรก็ว่าไปและ ข้อสองครับไม่ต้องใส่เลขใส่ข้อความลงไปนะครับโดยมีแนวคิดนะครับแนวคิดก็คือ ให้เราไปดูในส่วนของ บทความที่เราเขียนไว้ใน บทที่หนึ่งนะครับหัวข้อหลักการและเหตุผลหรือที่มาและความสำคัญนะครับตรงย่อหน้าที่สองหรือย่อหน้าที่สามเนี่ยก็เอามาเกลา ให้มันได้ใจความสั้นๆแล้วก็เอามาใส่ลงตรงนี้นะครับมันก็จะกลายเป็นที่มาและความสำคัญหรือเป็นแนวคิดของเรา ที่อ่านแล้ว เข้าใจแน่นอนว่าโครงงานเรามีวัตถุประสงค์มีแนวคิดยังไงที่จะทำเรื่องนี้นะครับก็เอามาใส่ตรงนี้ ไม่ต้องยาวมากนะครับแต่ถ้าใครเขียนตรงบทที่หนึ่งไม่ยาวเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับก็ค่อยๆเติมเต็มเข้ามา อ่ะมาดูย่อหน้าที่สองครับสำหรับการสร้างการผลิตการพัฒนาอันนี้แต่ละกลุ่มจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเราจะใช้คำว่าอะไรนะ ถ้าใครลืมเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะว่าเราทำเอกสารตั้งแต่แบบเสนอตั้งแต่โน้นมาแล้วนะครับ ก็ใส่ลงมาเปลี่ยนตรงหนังสือสีดำคณะผู้จัดทำโครงงานได้ยึดหลักการดำเนินการทั้งหมดกี่ขั้นตอนนะครับใส่จำนวนข้อหรือขั้นตอน ได้แก่นะครับอันนี้เปลี่ยนเป็นตัวหนังสือสี สีดำด้วยนะครับ ก็ไปไล่เรียงหัวข้อนะครับที่อยู่ในบทที่สามนะครับตรงหัวข้อ สามจุดหนึ่งจุดสาม เนี่ย นะครับตรงวิธีการสร้างการพัฒนาชิ้นงานเนี่ยให้เรา ถ้าหัวข้อหรือขั้นตอนของเรามันยาวนะครับให้เราสรุปเป็นเป็นขั้นตอนสั้นๆก็ได้นะครับและเอามาใส่เรียงนะครับเรียงเป็นความเรียงมา ขั้นตอนสุดท้ายก่อนจะจบขั้นตอนสุดท้ายใช้คำว่าและนะครับนะ จะใส่ตัวเลขกำกับหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้วิธีการเว้นวรรคเอานะเพราะว่ามันเป็นความเรียงนะครับ งั้น จะสิ้นสุดตรงนี้นะครับวรรคโดยใช้โปรแกรมหรือเครื่องมืออะไรนะครับในการทำก็ใส่ลงมานะครับ ระบุมาเลยว่าไอ้ชิ้นงานที่เราทำเนี่ยใช้โปรแกรมใช้เครื่องมืออะไรในการจัดทำ นะครับและในการวิจัยเพื่อหาความพึงพอใจของผู้ใช้งานที่มีต่อชื่อชิ้นงานของเราก็ใส่ลงไปนะจำชื่อชิ้นงานตัวเองให้ได้นะไม่ใช่ว่าบทคัดย่ออยู่ในเล่มเราเนี่ยแต่เป็นชื่อชิ้นงานของคนอื่นอันนี้ก็น่าจะไปก๊อปปี้งานเข้ามาแล้วไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับถือว่าแย่มากนะ คณะผู้ทำได้เลือกกลุ่มตัวอย่างแบบเจาะจงนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะซึ่งเป็นเป็นใครบ้างครับเราก็ไปดูกลุ่มตัวอย่างที่เราระบุไว้ใน ขอบเขตนะครับ แล้วก็ไปดูในบทที่สามก็ได้นะครับมันก็จะมีบอกไว้เป็นใครบ้างก็ระบุมารวมเป็นจำนวนกี่คนนะครับจากประชากรในแหล่งกรณีศึกษากลุ่มตัวอย่างกับจากกับกลุ่มประชากรไม่เหมือนกันนะครับเราก็เขียน เติมลงมานะครับทั้งหมด กี่คนนะก็ เติมมานะครับเก็บรวบรวมข้อมูลโดยใช้แบบประเมินความพึงพอใจและวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้สถิติ สถิติร้อยละค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานตัวหนังสือสีดำไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเราจะล็อกไว้แบบนี้ นะผลการวิจัยพบว่าผู้ใช้งานมีความพึงพอใจต่อใส่ชื่อชิ้นงานลงไปอีกครั้งหนึ่งครับ ในภาพรวมอยู่ในระดับนะครับระดับจะเป็น ข้อความดีมากดีปานกลางพอใช้ปรับปรุงอะไรพวกนี้นะครับโดยมีค่าคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่อยู่ที่เท่าไหร่ครับ นะก็ใส่ลงไปค่าเฉลี่ยนะที่มันเป็นตัวเลข หนึ่งไม่เกินห้าแล้วก็มีจุดทศนิยมและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่นะครับ ตัวเลขเท่าไหร่ก็ใส่ลงมา ซึ่งผลการวิจัยนี้จะเห็นได้ว่าชื่อชิ้นงานเติมลงไปอีกครับที่สร้างหรือพัฒนาขึ้นเนี่ยก็ไปเลือกเอา มีคุณภาพมีความเหมาะสมกับผู้ใช้งานนะครับแล้วก็บอกในส่วนของ อ่า ประโยชน์อื่นๆนะครับที่มันเกิดขึ้นจริงๆหลังจากที่เราทำจัดเราเราทำชิ้นงานของเราขึ้นมานะครับก็อย่างเช่นมันช่วยอะไรบ้างนะครับ ก็ใส่ลงมานะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับบรรลุวัตถุประสงค์ของโครงงานตามที่ได้ตั้งไว้ทุกประการนะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเติมข้อมูลลงไปในแบบ guideline ที่ครูทำมาให้นะดังนั้นเนี่ยวิทยาลัยอื่นๆหรือแผนกอื่นที่มาดูเนี่ย ถ้าของหนูไม่มีแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับหนูก็ต้องไปทำให้มันเป็นบทคัดย่อ แต่ถ้าใครที่เรียนกับครูเนี่ย ครูมีความกังวลว่าเวลาเขียนบทคัดย่อแล้ว เขียนสเปซสปะเนี่ยมันจะไม่เสร็จสักทีก็เลยทำในลักษณะของ guideline มาให้ แต่ถ้าใครที่แบบ เอ้ย อาจารย์เหมือนดูถูกพวกหนูจังเลยหนูอยากจะทำเองก็ไม่ต้องยึดตาม guideline ตัวนี้นะครับแต่ก็ต้องไปตอบคำถามให้หมดว่าโครงงานบทคัดย่อมีความสำคัญมีที่มามีขั้นตอนมีวิธีการวิจัยมีอะไรยังไงนะครับก็โดยภาพรวมแล้วเวลาเขาเขียนบทคัดย่อก็ไม่เกินนี้นะครับยกเว้นว่าจะเป็นระดับที่สูงยิ่งขึ้นไป นะครับระดับปวสของพวกเราครูคิดว่าถ้าประมาณนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วงั้นก็ไม่เข้าใจกลับมาดูซ้ำๆอีกรอบหนึ่งนะของใครที่ทำบทคัดย่อเยอะก็ไม่เอานะครับต้องทำเนี่ย แนะนำว่าไม่ควรเกินหนึ่งหน้ากระดาษนะครับก็อยู่ประมาณหน้านี้นะระมัดระวังเรื่องการแบบเอ๊ะไปก๊อปงานเพื่อนมาแก้ไขนะครับอย่านะครับครูอ่านทุกบรรทัดนะครับงั้นถ้าผิดตอบคำถามไม่ได้ เขียนอะไรมามั่วซั่วตอบคำถามไม่ได้นะครับเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตที่ปากแสดงว่าไม่ได้ทำเองนะครับอาจจะไปจ้างคนอื่นมางั้นก็จะปรับเป็นศูนย์ทันทีนะครับนะเขาพยายามทุกอย่างมันทำเองเนี่ยเราใช้เวลาทำไม่นานหรอกครับแป๊บเดียวนะขอแค่มีสติสัมปชัญญะในการที่จะทำงานก็พอนะครับอย่างบางคนเนี่ยถนัดที่จะใช้เวลาว่างให้เสียเวลาไปเรื่อยๆเปล่าประโยชน์ไปเรื่อยๆนะครับจริงๆถ้าปรับแนวคิดใหม่คือมีเวลาว่างมาทำเอกสารนี้ไว้ทำเอกสารนู้นไว้ก็เสร็จนะงั้นเราสะดวกที่จะรอเวลานะครับรอไปทำช่วงท้ายๆเนี่ยครูบอกเลยว่าไม่น่าจะทันเราอาจจะโดนวิกฤตการณ์งานวิชาอื่นมารุมล้อมอีกอันใครที่โดนครูเตือนบ่อยๆว่ารีบทำนะรีบทำนะเธออาจจะไม่เห็นความหวังดี แต่มันคือสิ่งที่ อนาคตที่ครูมองไว้ให้แล้วว่าถ้าไปทำตอนนั้นนะเธอจะรู้สึกท้อแท้ใจมากนะครับก็เร่งทำให้มันเสร็จนะบทคัดย่อก็จะมีไฟล์แบบฟอร์มให้ดาวน์โหลดใต้คลิป ทั้งที่เป็น PDF แล้วก็เป็นไฟล์ Word โหลดไปแล้วก็ไปเซฟไว้ ชื่อไฟล์ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับชื่อไฟล์เป็นตามนี้เดี๋ยวตอนที่เราส่งงานเราจะเห็นเองว่าทำไมครูต้องให้ตั้งชื่อไฟล์แบบนี้เพราะว่าเวลาอัปโหลดงานส่งเนี่ยก็จะเห็นเรียงกันหมดนะครับเช็คง่ายนะถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปหรือ inbox มาถามได้นะครับก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษาทั้ง นักเรียนที่เรียนด้วยกันแล้วก็นักเรียนจาก แผนกวิชาอื่นรวมไปถึง วิทยาลัยอื่นด้วยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับการจัดทำเอกสารบทคัดย่อ ในส่วนนี้นะครับเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ